มันเป็นยางที่ดี มันเป็นยางตัวใหม่นะครับ C2S เนี่ยมันเป็นยางนุ่มเงียบมันก็ต้องนุ่มอยู่แล้ว ถ้าไปบอกยางเขาไม่ดีเขาไม่ให้มาแล้วดิ
เมีย
เอานี้ถ่ายเหรอ
ยางไม่ใช่ประเด็นแล้วตอนนี้
เอ็มก็ถามว่าถ้าผมใส่เกียร์ N ใช่ป่ะแล้วผมแตะคันเร่งสัก 8,000 รอบแล้วผมใส่ตัว D ได้ไหมครับ
พังครับ
อ๋อพังใช่ไหม
ยูเทิร์นแล้วจอดที่ตรงฟ้าโอเคซ้ายเบรกเบรกเบรกซ้ายซ้ายซ้ายโอเค
เบนซ์โชคพอยต์นะครับที่คนรู้จักสายเถื่อน
ขอเป็นคนดีๆบ้างดิพี่โอ้
กล้องจับไว้ จับกล้องไว้เดี๋ยวกล้อง
รถเขามีประกันใช่ไหมพี่
มีแต่อย่าใช้เลย ถ้าโอเคเดี๋ยวสั่งผ่านพี่นนท์เลยนะ
ได้เลย เดี๋ยวผมบวกสัก 20%นะ พวกกันเอาให้หนัก
ใช่ป่ะถามว่าทำไมถึงต้องตั้งรถว่าเป็นหมีเพราะอะไร
หน้าตามันเหมือนหมี
อ๋อเหมือนหมี
แต่งตอนแล้วมันเหมือน
มีประกันไหมครับคันนี้มีประกันไหมครับเดี๋ยวเราจะไปกับพี่โน้ตแบบนี้
ลงบ่อเลยไหมลงบ่อเลยไหม
วันนี้ผมอยู่กับ M Racing Thailand เขาชอบรีวิวรถนะฮะ แล้วก็รีวิวหมอนวดด้วย
คือผมไปกับพี่เขาด้วยแหละ
วันนี้เรามาที่สนาม 8 Speed ที่เขาใหญ่ เปิดคลิปด้วยกันอยู่กับ M นี่แหละนะครับวันนี้เราจะมา test ยาง TOYO C2S Nitto Gripper อะไรนี่แหละ มันเพิ่งเปิดตัวใหม่อย่าไป
Ridge grappler
เอออ่ะแหมเห็นไหมนี่คนขายยางยังไม่แม่นขนาดนี้
ใช่ปะ
เอ็มไปลองมายังครับ
ไปลองนั่งมาเฉยๆครับ ยังไม่ได้ขับ ไปนั่งตัว C2S มา
เดี๋ยวผมไปลอง C2S ก่อนนะ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังแล้วกัน เดี๋ยวเจอกันตอนปลายคลิปแล้วกัน เอ็มก็ถามว่าถ้าผมใส่เกียร์ N ใช่ป่ะ แล้วผมแตะคันเร่งสัก 8,000 รอบแล้วผมใส่ตัว D ได้ไหมครับ
พังครับ
อ๋อพังใช่ไหมแต่รถมีประกันนะ
เอาปกติแล้วกันฮะ แต่ไม่อยากใช้นะ
เราจะมา test รถคันนี้นะเนี่ยยาง C2S ผมใส่ตัว N แล้วแตะสัก 8,000 รอบได้ไหมครับ
ฮะไม่ ดีธรรมดาพอครับ50ได้เลยอันนี้40อยู่ประมาณได้อีกนิดนึงยกคันเร่งนิดนึงโอเค
นี่แค่อันแรกนี่ก็รู้สึกได้เลยนะว่ามันเกาะมากๆครับถนน ไปครับ
พยายามอย่าเร่งตัวนะ ยกยกยกอันนี้เบรกเบรกโค้งแคบเบรกโค้งแคบเบรกโค้งแคบเบรก
โอ้โหเป็นไง ยังอยู่ครับที่ช่วงล่างเดิมนะ
ยกคันเร่งแล้วก็เปลี่ยนเลน โอเคเยี่ยมลงไป ยูเทิร์นแล้วจอดที่ตรงฟ้าโอเคซ้ายเบรกเบรกเบรกซ้ายซ้ายซ้ายโอเค
เบรกเขาซะยางหายไปแล้วครึ่งนึง นึกว่าใส่โช้ค strut แหมพวงมาลัยคมกริบมันเป็นยางที่ดี มันเป็นยางตัวใหม่นะครับ C2S เนี่ยมันเป็นยางนุ่มเงียบมันก็ต้องนุ่มอยู่แล้ว ถ้าไปบอกยางเขาไม่ดีเขาไม่ให้มาแล้วดิ อันนี้พี่หนุ่มการยางชลบุรีใช่ป่ะ
ครับ
ร้านดัง
ไม่กันยาง
เออไม่กันยางโอ้โห
เดี๋ยวผมถามก่อนทำไมถึงต้องตั้งรถว่าเป็นหมีเพราะอะไร
หน้าตามันเหมือน
อ๋อเหมือนหมี
แต่งตอนมันเหมือนนี่อันนี้ไดโนเสาร์เขา
ไดโนเสาร์
นี่ไดโนเสาร์เขาเดี๋ยวพี่หนุ่มลอง Nitto แล้วมาเล่าให้ผมฟังด้วยผมไปลอง
ได้
C2S มาก็คือนุ่มดีแหละ ยางใหม่อะไรอะไรก็ดีหมดแหละ
ใช่โอเครู้เรื่อง
ผมไปลอง C2S มาแล้วพี่ดีมไปลองมาลองบอกที่ว่า feeling พี่เป็นยังไง
character ของยาง C2S เนี่ย มันมาแทน C1S ซึ่ง character ของ C1S แบบเขาเรียกว่าเหมือนแบบสาย chill สายผู้ดี คือดีไซน์ร่องยางทางด้านนอก มันเป็นดอก asymmetric เนาะ มันจะมีดีไซน์ออกแบบมาใหม่ เพื่อที่จะให้ยึดเกาะแล้วก็เข้าโค้งดีขึ้น
คือพี่ดีมันค่อนข้างจะลึกกว่าผมเรื่องแบบร่องยางแรงต่างเนาะเพราะเขาเป็นรุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่เราต้องฟังเขาดิก็เป็น feeling ของพี่ดีมนะส่วนผมเนี่ยก็ถือว่าเป็นยางตัวหนึ่งที่เอามาตอบโจทย์รถบ้านรถการใช้งานทั่วไปเนาะ sport compact ไอ้ที่แบบรถ Daily use ทุกวันเนี่ยใช้งานได้เลย อันนี้ถือว่านุ่มเงียบก็ตอบโจทย์หลาย ๆ อย่าง
เพิ่มเรื่องการยึดเกาะเพิ่มสมรรถนะ
ไอ้ตรงน้ำพี่เบรกแรงปะ
ABS ทำงานอ่ะ
เป็นกัน
แล้วข้อดีของยางตัวนี้คือพอมันเป็นยาง Made in Japan สไตล์ของโตโยเนี่ยนุ่มนาน
นุ่มนาน อ๋อ ปกติมันจะนุ่มแป๊บเดียวเป็นอีกหนึ่งเสียงนะครับสำหรับร้าน Respect โดยพี่ดีมเนี่ย
ขอบคุณครับ
อะไรอ่ะ
ท่านชิค
อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้มีวันหนึ่งไปลอง Nitto
โอ้โห นี่ทางคุณเลย
สายลุยสายลุยรถเขามีประกันใช่ไหมพี่
มีแต่อย่าใช้เลย
คุณเอ็มเป็นไงบ้างครับ ไปลอง Nitto มาโดนใจคุณไหมฮะ
ผมว่าผมประทับใจตรงที่ว่าหน้าตามันดูโหดมันเหมือน RT เจอเบนชกพอยต์เบนชกพอยต์บอกว่าจริงๆตัวเนี้ยมันไม่เชิงเป็น RT เขาบอกเป็นยางไฮบริดระหว่าง AT กับ RT อีกทีนึงขั้นกลางอีกทีนึง
โอ้โห มีขั้นกลางอีกปกติเราจะมี AT MT แล้วก็ Rugged
อันนี้คือขั้นกลาง
ขั้นกลาง
AT กับ MT
ใช่ความรู้สึกของคุณเลยมันเป็นยังไง
feeling ผมนะคือการขับขี่เนี่ยไม่แตกต่างกับยาง R แต่ได้ตรงที่ว่ามันเงียบกว่า แล้วก็นุ่มเขาเรียกโครงสร้างยางเนี่ยมันเป็นผ้าใบ10ชั้น ทีแรกเราก็แบบเฮ้ยผ้าใบ10ชั้นมันจะต้อง
แข็ง
มันต้อง
กระด้าง
เวลาวิ่งเนี่ยมันจะต้องมีการเขย่า
ดึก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 
แต่พอเวลา test แบบมันไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ชอบอีกเรื่องหนึ่งลายยางในอ่ะ
เป็นอีกแบบนึงเหรอ
เป็นอีกแบบนึง
เอ้าไม่ได้สังเกตนะเชื่อป่ะ
ยางเขาออกแบบมาเพื่อให้มันสามารถใส่ได้ทั้งสองฝั่ง
inside outside
ใช่สมมุติชอบลายฝั่งนี้ก็ใส่ฝั่งนี้ชอบลายฝั่งข้างในเราก็กลับมาใส่ฝั่งข้างในอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดูไม่น่าเบื่อพี่นนท์ยังไม่ได้ test ตัวนี้
ยางเดี๋ยวพรุ่งนี้ไป test
แล้ว test ตัว
C2S แล้ว
C2S เป็นไงบ้าง
ก็เป็น feeling ของยางที่มันถอด DNA มาจาก C1S ตัวเก่าเขาก็คือสายเดียวกันนุ่ม แต่ตัวนี้จะนุ่มขึ้นมากกว่าแบบผมให้เป็น 20% เลยนะนุ่มขึ้นตัวเนื้อยางเนี่ยเสียงเนี่ยน้อยมากนะลองใช้ความเร็วแล้วก็ตอนที่มันโดดเขาเรียกไอ้เส้นๆอ่ะมันแบบปุ๊บๆมันรูดไปเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมถึงคิว test ยาง Comfort ถ้าโอเคเดี๋ยวสั่งผ่านพี่นนท์เลยนะ
ได้เลย
โอเค
เดี๋ยวผมบวกสัก 20% นะ
บวกใช่ไหมไม่ลดเหรอ
<laughs> ไม่ลดหรอกพวกกันเอาให้หนัก
ใช่ป่ะ
วันนี้เป็นวันที่2นะครับนี่เอามีขาวมาด้วยวันนี้ผมใช้จริงนะครับสำหรับคันนี้ไปไหนก็ไปด้วยกันมาตลอดนะไม่เคยทิ้งกันเลยนะครับสำหรับหมีขาวคันนี้บอกว่าสุดจริงๆไปเดี๋ยวเราไป test ยางกันไปครับ
มีประกันไหมครับคันนี้มีประกันไหมครับ
เดี๋ยวเราจะไปกับพี่โน้ตแบบนี้
เอางี้เลยเหรอ ลงบ่อเลยไหมลงบ่อเลยไหม
ดูรถนะรถเขายังไม่พังนะตอนนี้ก็ feel RT เลยเหมือนเสียงจะน้อยกว่าหน่อยด้วยป่ะยางแข็งกว่าเดิมเพราะผ้าใบรุ่นนี้มัน10ชั้นเนาะ
ใช่ครับ
รู้สึกแบบตึงว่ะ
มันไปตึงช่วงล่างด้วยครับพอดียางมันใหญ่ถ้ามันต้องดีดมันขึ้นนิดนึง
ไม่มีดิ้นเกาะเหนียวเป็นตีนตุ๊กแกเลย
กล้องจับไว้ จับกล้องไว้เดี๋ยวก่อน
ก็ รถเขาไม่พังอะไม่สะใจเป็น feel ยางที่แบบว่าเน้นลุยจริงๆนะครับ แล้วก็ได้ดอกแบบมันละเอียดกว่าตัว RT ที่ผมใช้นะครับ ไอ้ดอก RT ที่ผมใช้อยู่เสียงน้อยเสียงมากกว่านี้นี่ถือว่าน้อยนะครับเบนซ์ Choke Point นะครับที่คนรู้จักสายเถื่อน
ขอเป็นคนดีๆบ้างดิพี่โอ้
เอาไปลองยางทั้งสองตัวมาแล้วเป็นไงครับ ลองอธิบายให้แฟนเพจร้าน Auto Glam ฟังบ้างสิ
ผมทำออฟโรดแต่วันนี้ผม test ยางรถเก๋งแบบ
ตัว
instructor แทบตบกระบาลอ่ะ
ทำไมอะคุณขับแรงเหรอ
ก็เขาบอกว่ายางมันเกาะเข้าสุดเสียงเลยยางดังเอียดแต่มันไม่แหก
มันเกาะ
ใช่
คือ C2S มันตัวนี้มันพัฒนามาแล้ว
เกาะมากกว่าที่คิดดีกว่า แล้วเขาบอกว่าไอ้จังหวะเบรกอะไรในน้ำอ่ะเขาบอกว่ากดคันเร่งให้มิดเลยนะแต่เราแบบลึกเลยมิดแต่ไม่ยกอ่ะพอจังหวะเบรกคือกดเต็มเลย
ปกติเป็นสายลุยแล้วพอมาขับสายเก๋งไงรู้สึกนุ่มถูกใจนะแล้วก็ได้ความกลมคมด้วยนะเกาะถนนด้วย
ไม่คิดว่าจะคมขนาดนี้
อ่ะแล้วส่วนตัว Ridge grappler เนี่ยเป็นไงบ้าง
เรื่องของ Ridge grappler นะ
Ridge grappler
สำคัญสุดคือเรื่องความหล่อ คือดอกยางโคตรเฟี้ยวพี่นนท์
ไง
แล้วก็เสียงขับในช่วงความเร็วประมาณ 60ที่เขาทดสอบนะ ยางมันจะหลุดไปทาง RT แล้วแต่เสียงมันเงียบเหมือน AT
เออเงียบลงเงียบลง
เงียบเสียงเงียบจริงๆ
ถ้าเทียบกับ RT นี่เบากว่านะ
โอ้เบากว่าเยอะ
อันนี้ทางของเขาเลย
ใช่
ก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงนะครับสำหรับเบนซ์ Choke Point สายบิน
ใช่
นี่แล้วก็สายลุยด้วย แล้วก็ไปลุยด้วยกัน คือพี่โน้ตใช้คำมันเหมือนแบบมันผมก็ต่อไปทางนั้นได้นะ
อะไรประมาณนั้น
เวลาเรามองรถเราเหมือนมองผู้หญิงนึกออกไหมเวลามองเฮ้ยรถคันนี้มันน่ามองมีเสน่ห์
สไตล์เขาเลยได้จริงๆแล้ว
จมูกนี่พุ่งเลยแล้วขาวจั๊วะเลยนะเมื่อกี้
อ้าวได้แล้วไปก็เลี้ยวเข้าเรื่องยางก็จะพาออกไปอีกเรื่องนึงถ้างั้นอีก
คุณเป็นสายลุยคุณ test ยางรถเก๋งอะ
โอ้โห
คุณรู้สึกไง
ผมนึกว่านั่งอยู่บนเตียงน้ำขย่มนี่ยังไม่แบบ
ขย่มด้วยเหรอ
อ้าวขย่มก่อนดีแต่รถมาดูว่าช่วงล่างมันเดิมหรือเปล่าเราอยากรู้
นี่ยางหรืออะไรวะ
สำหรับวันนี้นะครับเป็นทริป test ยางทั้ง 2 รุ่นนะครับที่พี่ๆน้องๆได้รับชมกันไปแล้วนะครับกับความมันต่างๆนะไอผมว่ามันอยู่คนเดียวคนอื่นไม่รู้มันป่ะเดี๋ยวลองถามเอ็มเป็นไงบ้างครับมันไหม
จริงๆวันนี้ก็เขาเรียกว่าเป็นการ test แบบ soft ๆเพราะเราดูแค่เขาเรียกเรื่องของเสียงเรื่องของสมรรถนะเบาๆรู้สึกว่าไม่มันมากแต่ก็ชอบในเรื่องของเราได้รู้ว่าสมรรถนะของตัวยางเป็นไงแล้วก็ได้เห็นยางหน้าตามัน
พี่ปั๊มสอเซอร์วิสกันบ้างเนี่ยเอา feeling วันนี้ที่ไปลองมาทั้ง 2 รุ่นเป็นไงบ้าง
ถ้าวันนี้ลอง C2S ก็เข้าโค้งเอาเรื่องอยู่นะ
ใช่ไหม
ใช่ก็ซัดเลย
Nitto ล่ะ Nitto
Nitto ลองเมื่อวานก็ที่ชอบที่สุดคือจังหวะตะกุยขึ้นเม็ดทราย ขับช้าๆแต่รถไม่ถลายล้อไม่ซีอันนี้ชอบที่สุด
อันนี้ก็เป็นร้านที่ปั๊มสอสวิตหาดใหญ่นะครับฝากไว้ด้วยนะฮะประมาณนี้แล้วกันเนาะร้าน Auto Glam อยุธยาครับแล้วก็เอ็มเซลติ้งไทยแลนด์นะครับที่ปั๊มสอสวิตเนี่ยวันนี้เราได้มา test กันแล้วรู้สึกว่ามันนะครับมันในสไตล์ผมอะแล้วเขาก็ได้มารีวิวกันด้วยนะฮะชอบถูกใจใช่กดแชร์เหมือนเดิมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ